Dell vostro 15 นะครับ ตัวนี้อาการมาแบบว่าค้างๆหมุนๆนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามันค้างหน้า BIOS ขึ้น Dell แล้วก็หมุนหมุนไม่เข้า Windows นะครับ หมุนค้างไม่พบฮาร์ดดิสก์ก็เบื้องต้นก็น่าจะฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ แต่ว่าเราอยากเช็คข้างในอีก เราก็ต้องแกะตัวที่สงสัยออกมานะครับ แล้วก็บูต Windows Test ของร้านดูว่ามันเข้าได้ไหม มันถึงหน้าจอไหมนะครับ เราไปแกะเครื่องกันเลย ตัวนี้เป็นสเปค Core i5 Gen 8 RAM 4 GB ฮาร์ดดิสก์ 1 เท มีการ์ดจอแยกเป็น AMD น่าจะรุ่น 520 ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ถอดเยอะอยู่นะ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์อยู่ด้านล่างสุดนะครับ อยู่กับใต้บอร์ดใต้แป้นเลยนะครับ นี่ ตัวปัญหาอยู่ตรงนี้ เราถอดออกเลยแล้วเราก็ลองบูตเครื่องบูต Windows Test ของทางร้านนะครับ ตัวนี้จอ 15.6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาบูตดูกันว่าน้องจะค้างไหมนะครับ ถอดตัวน่าสงสัยออกแล้ว บูตเครื่องครับเดี๋ยวต่อแป้นกับเมาส์แป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราถอดแป้นออกแล้วนะเดี๋ยวมาบูตกันนะครับ ต่อแป้นกับเมาส์แยก หมุนหมุนครับ ตอนแรกก็ค้างหน้านี้แหละนะครับ ไม่ไปต่อ นี้ไปต่อได้นะครับ แสดงว่าฮาร์ดดิสก์บินแน่นอนนะครับ เข้าเดสก์ท็อปได้ แจ้งลูกค้า clean เครื่องไปเลยครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ใช้เป็นปี ตัวซิลิโคนก็น่าจะแข็งหมดแล้วนะครับ เป็นไม่รู้ว่ากี่ปี ลูกค้าบอกว่าเป็นปีๆนะครับ นี่ดูแข็งหมดแล้วทั้ง CPU และการ์ดจอนะครับ เราก็ทำความสะอาดฉีดล้างบอร์ดล้างตัวชิป ขัดลงขัดแรมให้หมด ลง Windows โปรแกรมใช้งานให้ใหม่ ใส่เป็น SSD 256 กิกพร้อม Windows โปรแกรมพร้อมใช้งานนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็มา boot test ดูว่าใช้เวลากี่วิในการเข้าถึงเดสก์ท็อปในการบูตเครื่องนะครับ ก็ประมาณ 20-30 วิช่วงนี้นะครับ แล้วแต่ว่าจะมีอัปเดตอะไรหรือไม่ ลูกค้าเลือกเป็น Windows 10 นะครับ ขอบคุณมากครับ ส่งงานได้